ครับก็กลับมาแล้วครับกับเกม arenabreakout วันนี้ก็จะมาเล่น map ไร่นะปกติกับปืน MCX อันนี้ก็เป็น เซตบัตรม่วงนะเพราะว่ากดมาจะมาฟาร์มตัวลอง ID ลองซื้อมา เข้ามาโกดังปุ๊บก็อย่าลืมเช็คกล่องนะในนี้มันมีเซฟกับกล่องแดงกับกล่องเหลืองอยู่เผื่อมีของทอง drop ตามพื้นก็ ทุกๆกล่องเผื่อจะเจอของทองครับ อันนี้ก็มาตรงจุด drop ตรงถังนี่นะก็จะลืมเช็คไอ้ถังเขียวตลอดเลย มีโอกาส drop ไนท์อยู่นะก็ไม่รู้โอกาสเท่าไหร่แต่ก็ลองเช็คตลอด นี่ก็หามุมที่จะปลอดภัยที่สุดในการเปิด ก็ไม่คาดหวังเท่ากับไม่ผิดหวังตามนี้ <laughs> มาได้ยินเสียงปืนกันเดี๋ยวเราไปดูเช็คปืนกันดีกว่าว่าใครยิง มาอันนี้ก็เตรียมละกินยาน้ำรอแล้วได้ยินตัวแล้ว ข้างหน้านี้มีแน่ๆสักตัวสองตัว ไป ขวา เหมือนมันจะเคลียร์บอทนะนี่ในบอทยิงเรา one shot ไม่โดน แต่ one shot เท่ๆเห็นแล้ว ได้ไหม ไม่ตายนะครับเกือบตาย เหมือนเพื่อนอาจจะเปิดแล้วบอทแม่งยุ่งอ่ะ เพื่อนเราเปิดแล้วตามเราต้องตามจังหวะนี้เราต้องตาม อยู่ไหนวะ ขวาซ้าย ล่างนี่เต็มเลยโอ้โห เพื่อนโดนแล้ว เห็นแล้วหนึ่งยิงเรียบร้อยตายหนึ่ง อยู่ไหนวะ เอ๊ะเห็นหัว เรียบร้อยหนึ่งนัดที่หัวเน้นๆเสียงข้างไหนวะข้างหน้าหรือบนหัววะ ไหนวะ ขวา ยิง เรียบร้อย หมด โอ้โหหมดเอาไม่อยู่นะตี้นี้ ป่านนี้ก็เก็บหมดคร่าวๆแล้ว แล้วก็จะออก ถอดเป่านะเพราะจะได้ออกไวๆนะจะได้ไม่เสี่ยงด้วยเพราะ จะออกตรงถอดเป่าง่ายๆเลยจะได้ไม่พอความเสี่ยง แล้ว ตอนนี้ก็เล่นถือว่าโอเคอยู่ได้สไนกับพวกของอะไรมาก็โอเค แล้วก็เดี๋ยวมาออกกันเลยนี่ถึงแล้วที่ถอดเป่าเรา สำหรับส่วนตัวคิดว่าถ้าออกเป่าแล้วถ้าเรารวยตั้งแต่แรกมันจบไวได้มากนะแบบว่ามันฟาร์มไวอะ รีบเล่นรีบออกจะได้ทำเวลาเล่นเกินไม่เกินสัก20นาทีฟาร์มบ่อยๆออกสัก 5-6 ตาก็ถือว่ารวยแล้วครับถือเล่นวนๆเงี้ยไปเรื่อยๆเล่นกับปืนที่เราถนัดก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้แล้วกันครับไว้เจอกันใหม่ See you again next time.